สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สมาชิกเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับนุ้ยนะคะ ตามสัญญานะคะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิวรถให้ดู 3 คันนะคะ เป็นตระกูลโตโยต้าทั้งนั้นเลย วันนี้จะมีเก๋ง1คัน แล้วก็กระบะ 2 คันนะคะ ก็ สนใจคันไหนเป็นพิเศษอยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติม หรือว่าไม่ใช่คันที่นุ้ยมารีวิว ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ข้อความแล้วก็ฝากเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคะ ก่อนจะไปแนะนำรถนะคะ วันนี้นุ้ยจะขอแนะนำช่องทางการติดต่อสื่อสารของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์สาขาระยองนะคะ ช่องทางการติดต่อสื่อสารสินชัยคาร์เซ็นเตอร์สาขาระยองก็คือเบอร์โทร 0899695577 แล้วก็ 0856617799 ส่วนเบอร์นุ้ยเองก็คือ 0932852523 แล้วก็เบอร์ตากล้องนะคะก็คือ 0947072808 นะคะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกจะโทรเข้ามา สอบถามข้อมูลแต่สะดวกทางไลน์นะคะ ของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์เราจะมีไลน์แอดของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ก็คือ SISINCHAI แล้วก็ตามด้วยเลข1นะคะ SISINCHAI แล้วก็ตามด้วยเลข1นะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราไปดูคันแรกกันเลยนะคะ คันแรกตัวนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1,600 cc ตัว G นะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ ตัวนี้เป็นปี 2014 นะคะ เครื่อง 1.6 ตัว G เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวเรา pan ดูไปรอบๆก่อนนะคะ ปี 2014 อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะ เห็นรถสวยๆแบบนี้แต่ราคาไม่แพงอย่างที่คิดเลยนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 499,900 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ตัว G นะคะ ภายในประกอบด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะภายในจะเป็นสี two-tone นะคะ คอนโซลหน้าจะเป็นสีครีม มีแต่งลาย นะคะ ระบบ ก็แอร์แบ็กนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเป็นเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะคะ พวงมาลัย multifunction แล้วตัวนี้ ตัวนี้ มีช่องเสียบ USB หรือเปล่าเนาะไม่มีช่องเสียบ USB แต่ตัวนี้จะเป็น CD MP3 เล่นได้นะคะ คอนโซลจะเป็นสี two-tone แล้วก็แต่งลายไม้แอร์แบ็ก2ใบนะคะ พวงมาลัย multifunction เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะหนังนะคะ ภายในกว้างขวางน่าดูเลยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 499,900 สามารถผ่อนระยะยาวได้ 84 งวดนะคะ ผ่อนระยะยาว 84 งวดอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ค่ายไหมคะ ไม่ค้างแล้วโอเคขนาดเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ ปี 2014 นะคะ ผ่อนระยะยาวได้ถึง 84 งวด 84 งวดอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะคะ ประมาณ 9,800 9,900 นะคะ ประมาณ 9,800 หรือจะถูกนั้นเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะคะ แนวบ้างค่ะเก๋งสวยๆ มากระบะสวยๆบ้างนะคะ ตัวนี้เป็น นะคะ ปี 2016 นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี ปี 2016 นะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Revo Cab ตัวนี้เป็น Open Cab นะคะ เปิด Cab ได้ ปี 2016 เลขไมล์อยู่ประมาณ 50,000 กว่าโลนะคะ ตัวนี้ราคาเบาๆ สบายกระเป๋านะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 449,900 นะคะ 449,900 ผ่อนระยะยาวได้ถึง 84 งวดเช่นกัน ระยะยาวผ่อนอยู่ประมาณ 8,800 นะคะ 84 งวดอยู่ประมาณ 8 กว่าบาทนะคะ ถ้าอยากสั้นลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็น 72 งวด ถ้า 72 งวดก็อยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะคะ ตัวนี้ Airbag 3 ใบนะคะ Airbag 3 ใบเป็นเกียร์แมนนวลภายในจะเป็นเบาะผ้าแบบสปอร์ตนะคะ มีหน้าจอแถมมาด้วยนี่นะคะ และก็เป็น Open Cab ด้วย Open Cab นะคะ เดี๋ยวเราเปิด cab ให้ดูโชว์ค่ะ cab กว้างนะคะ คือว่ากว้างคล้ายๆกับรถ4ประตูเลยนะคะ ตัวใหญ่นะ แต่ว่าหนูยังเข้าได้สบายๆนะคะ ตัวนี้ย้ำราคากันอีกทีนึงนะคะ อยู่ที่ 449,900 นะคะ ผ่อนระยะยาว เอ้ย8นะคะ84งวดจะผ่อนประมาณ 8,000 บาทสำหรับลูกค้าเครดิตดีตัวนี้จัดฟรี ไปเลย งวดนะคะ ผ่อนระยะยาว84งวดไปได้เลยนะคะ ยินใช่ไหมคะโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวนคันนี้หนึ่งรอบไปคันต่อไปเลยนะคะ วันนี้เอาไป เพจที่เป็นแฟนพันธุ์แท้โตโยต้าเลยนะ มีทั้งเก๋ง เดี๋ยวคันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะรถหัวเดียวนะคะ ตัวนี้ขอนำเสนอนะคะ ตัวนี้จะ ได้เลยว่าสีเดิมทั้งคันนะคะไม่เคยผ่านการสีมาเลยสักที ตัวนี้ หัวเดียว นะคะเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะปี 2017 นะคะ ตัวนี้ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 49,900 นะคะ ปี 2017 เลขไมล์วิ่ง เลขไวมิ่งประมาณ น่าจะ 14,000 นะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูภายในกันนะคะ ปี 2010 นี้เลขไมล์อยู่ 14,000 นะคะ ประมาณ 14,000 ตัวนี้ MP3 นะคะ พร้อมกับนี่ค่ะ ช่องเสียบ USB ฟังเพลงชาร์จแบตได้เสียบ USB ได้นะคะ Airbag 3 ใบนะคะได้จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ราคาอยู่ที่ 449,900 ผ่อนระยะยาวได้ 84 เดือนเหมือนกัน 84 เดือนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ อยู่ 8,000 กว่าบาทค่ะยังไงสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากได้รูปถ่ายเพิ่มเติม หรือว่าสนใจรถรุ่นอื่นที่ไม่ใช่คันที่นุ้ยเอามารีวิววันนี้นะคะ ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ ทิ้งเบอร์โทร slash ด้วยจังหวัดนะคะ ทิ้งเบอร์โทร slash ด้วยจังหวัดนะคะ แล้วก็สนใจรถรุ่นไหนก็ฝากเบอร์โทรไว้ได้เลยโหอากาศกำลังดีเลยค่ะ ตอนนี้ลมแรงมากเลยเหมือนอยู่ริมทะเลเลยนะคะ ยังไงสมาชิกเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ท่านไหนที่อยู่ใกล้เคียงโซนชลบุรีระยองฉะเชิงเทราสระแก้วปราจีนบุรีหรือละแวกใกล้เคียงก็สามารถแวะเข้ามาชม แล้วก็ มาเลือกใช้บริการแล้วก็มาดูรถได้นะคะ ที่เต็นท์สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราสังเกตง่ายๆเลยสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราจะอยู่ติดกับวัดมาบยางพรนะคะ วัดวิหารสีเหลืองๆเต็นท์เราก็สีเหลืองๆเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยังไงก่อนจบไลฟ์นี้ก็ขอฝากช่องทางการติดต่อสื่อสารไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราแชร์ location ไปให้หรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยู่โซนใกล้เคียง แต่ว่ามาไม่ถูกจริงๆ เดี๋ยวขับรถไปรับถึงที่เลยนะคะ โอเค เบอร์โทรติดต่อสื่อสารของสาขาสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ระยองนะคะ ก็คือ 0899695577 นะคะ 0856617799 0932852523 อันนี้เบอร์นุ้ยเองนะคะ แล้วก็เบอร์น้องเป้ก็คือ 0947072808 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเซลล์ใหม่หนึ่งท่านนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเข้ามาก็จะเจอนุ้ยเจอพี่อุ๋ยแล้วก็มีคนนึงนะคะ อีกคนนึงวันนี้พี่โคกนะคะเพิ่งมาทำงานมาได้สวัสดีหน่อยค่ะโอเคยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยถ้าโอกาสหน้าเข้ามาก็จะเจอนุ้ยเจอพี่โคกพี่อุ๋ยนะคะ แล้วก็น้องเป้เนาะยังไงวันนี้นุ้ยขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ